ตอนนี้ก็เตรียมที่จะลองขับเคลื่อนแล้วครับ รถสไลด์6ล้อครับ ติดเครื่องแล้ว เราจะไป test ระบบการขับเคลื่อนครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์ 100% นะครับ แต่เราจะ test เรื่องระบบการขับเคลื่อนก่อนนะครับ ใส่เพลาลอยครับ หัวยาวน็อตใหญ่ เป็น6ล้อนะครับ ขอบล้อ15ตอนนี้ก็จะอยู่ในขั้นตอนในการ test รถครับ เราจะพาเพื่อนๆมาดูนะฮะ โอ้โห สุดแจ่มครับสุดแจ่ม นี่คือการ test ครั้งแรกครับ ในการยืดคัสซีแล้ว ใส่กลายเป็น6ล้อแล้วนะครับ เราจะลองดูว่า ชุดการขับเคลื่อนนั้นเป็นอย่างไร เป็นยังไงล่ะ ทดลอง วิ่งมาแล้วครับ ดูถึงความนิ่งนะครับนะฮะ เฮียบอกว่านิ่งกิ๊กเลยครับ เทสระบบเพลากลาง เทสระบบเฟืองท้าย แจ๋วครับแจ๋ว120ป่ะ ฮะ104เลยเหรอ โอ้ย ลอง test แล้วนะครับนะฮะ ช่างลองไป test มาแล้ว โอ้โหแจ๋วเลยครับแจ๋วเลย เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเรื่อยๆนะ สำหรับ รถสไลด์คันนี้นะครับเป็น6ล้อนะครับ รอติดตามชมนะฮะว่า ในอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไรแบบไหนนะครับวันนี้เราก็ทำการ test ระบบขับเคลื่อนก่อนนะครับรอติดตามชมนะฮะคลิปต่อไปครับผม